ข่าวนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูประเพณีอนุรักษ์ควายไทยที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะกับงานประกวดควายงามและจะพาไปรู้จักกับควายแคระแสนรู้ขี้อ้อนค่าตัว ยี่สิบ ล้านนะคะมาร่วมโชว์งานประกวดควายงามประเพณีอนุรักษ์ควายไทยที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะนายชนาธิปโคกมณีรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานในพิธีจัดงานอนุรักษ์ควายงานควายงามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดติดต่อกันเป็นปีที่สี่แล้วนะคะบริเวณหนองน้ำสาธารณะหนองรีหมู่ห้าตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีจัดโดยอบต.เมืองเก่ามีนายพรประสิทธิ์หนูแก้วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่ากล่าวรายงานค่ะมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภากำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยเจ้าหน้าที่และประชาชนมาร่วมพิธีจำนวนมากนะคะโดยมีควายมาร่วมประกวดกว่าร้อยตัวมีควายสวยงามราคากว่า ยี่สิบ ล้านมาร่วมโชว์ในรายการนี้ด้วยในงานนะคะเขาก็มีการประกวดควายงานแล้วก็ควายงามชิงถ้วยพระราชทานกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยที่สร้างความฮือฮาในงานนี้ก็คือน้องเข้าตังค่ะควายแคระที่มีราคาสูงถึง ยี่สิบ ล้านบาทก็มาร่วมโชว์ตัวในงานด้วยนะคะน้องเป็นควายแสนรู้นิสัยขี้อ้อนชอบนอนหนุนตักด้วยนะคะสร้างความฮือฮาให้กับผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างมากจนรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยท่านต้องลองทดสอบด้วยตัวเองค่ะยอมนั่งให้เจ้าข้าวตังเนี่ยนอนหนุนตักนะคะน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยทีเดียวนายวิชัยนวลผ่องอายุ สี่สิบเก้า ปีและน้องโฟกัสอายุ สิบหก ปีลูกชายเจ้าของฟาร์มวนาสุวรรณปทุมธานีนะคะก็บอกว่าน้องข้าวตังเนี่ยมีอายุ สาม ปี สิบเอ็ด เดือนเป็นควายแคระนะคะหน้าหล่อขี้อ้อนแสนรู้ชอบนอนหนุนตักคนค่ะตอนนี้มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นดาราหลายช่องแล้วนะคะแล้วก็ยังมีควายเผือกราคา ยี่สิบห้า ล้านนั่นก็คือเจ้าโก้เมืองเพชรนะคะก็เดินทางมาร่วมโชว์ตัวในงานครั้งนี้ด้วยวนาสุวรรณฟาร์มตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ
จังหวัดปราจีนบุรี สภาวัฒนธรรมอำเภอ
อำเภอกบินบุรีท่านพันตำรวจเอกบุญสารสิงห์ทองนะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีและท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมในพิธีเปิดในวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งนะครับครับมี
นั่งชมควายครับได้ไหมฮะเก้าอี้ทั้งหลายมาข้างบนเวทีเลย นะครับเพราะว่าใครนะพิธีกรช่วยเราปีที่แล้วครับ ดีเจน้ำหวาน วายทุกท่านลงและทุกท่านที่แสดงซึ่งความเป็นวิถีเดียวกันคือวิถีไทยคือคนไทย ขอเสียงปรบมือให้รองผู้ว่าการจังหวัดเราดังๆอีกครั้งนะครับผมไม่คิดว่าท่านจะรักควายขนาดนี้ นี่คือเป็นภาพที่สวยงามครับ ครับ ปีนี้ถือว่าเป็นปีพิเศษนะครับที่
เป็นพิเศษครับ
ท่านท่านอยากรู้เลยใช่ไหมน้องน้องก็จังหลับหรือเปล่าครับ โอ้ โหครับผม นะครับแล้วก็ เป็นสิ่งที่ท่านนายกพรประสิทธิ์แก้วนะครับท่าน สนามนะครับ ตัวแรกครับเจ้าแสน เจ้า
เพราะว่าท่านบอกว่าเลี้ยงควายนะอาจารย์ นะครับ
ต้องให้ความยุติธรรมกับควายทุกตัวโดยเขาเป็นสัตว์คู่แผ่นดิน นะครับ ต้องบอกว่าพี่น้องชาวกบินทร์บุรีเราพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงครับท่านเดินเข้าเต็นท์ท่านก็เสียสละเงินสองสามร้อยบาท
แสนรู้เนาะ เออ
ซื้อเสื้อซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์ของพี่น้องที่เขาเสียสละเอาควายมาร่วมกับเรา
อ๋อหลับ
อย่าลืมนะครับพี่น้องกว่าที่จะมาถึงงานครั้งนี้เนี่ยใช้เงินบุรีเนี่ยคือนายกพรประสิทธิ์หนูแก้วครับผม
อ๋อ นี่นิสัยเขาเป็นยังไงครับ
นะครับ นี่คือท่านอยู่แล้วสร้างกำนันไว้เถิดแล้วทำดีกับควายไว้เถิดแล้วชีวิตท่านจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
อายุอายุเขาได้กี่ปีครับ
นะครับ เมื่อกี้
สามปี
เมื่อกี้ นะครับแต่อยากให้พี่น้อง
ภูริยังไปเลยภูริ ภูริก็ไปนั่นแหละ
พัฒนา และวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า
ไปทำคอนเทนต์ จริงปะดูตาดูตารับจริงปะ
เอาห้าร้อยบาทซื้อให้หนึ่งตัวเก็บเป็นที่ระลึกไว้ ซื้อน้ำใจคนไว้
เอามือปิดตา เป็นเป็นควายหลอบควายงามย่อส่วนนะครับเป็นควายงามย่อส่วน
นะ มาตลอดนะครับว่าการ เปลี่ยนมือหรือการ
เขาจะขี้อ้อน
ซื้อควาย นะครับควายครับตอนนี้
แล้วก็ขี้ฉานิดๆอ่ะ
ตัวที่มีมูลค่า
แบบ รักตัวอื่นไม่ได้ไม่ได้เลยครับแต่เขาจะหงุดหงิดเลย
สิบแปดล้านบาทครับ มาโชว์ตัวอยู่ที่นี่แล้วนะครับ
แต่จริงๆถ้า ถ้าเรานั่งปุ๊บ
นั่นก็คือครับเจ้าโก้เมืองเพชรนั่นเองครับ
เขาจะนอนอย่างเดียวเลยเขาจะนอน ไปเปิดงานก็ใครเป็นประธานเขาไม่สนนะ
เจ้าโก้เมืองเพชรนะฮะก็เป็นควายเผือกยักษ์
พูดก็พูดไปเปิดก็เปิดไป
ที่แพงที่สุดในโลก
เขาจะนอนเขาก็นอนเลยฮะถ้าเป็นแบบนั้น
แล้วก็
อยู่อยู่ที่
ก็เลย
ตอนนี้เนี่ย
ฟาร์มไหนครับ
ครับ
อยู่ที่ฟาร์มไหนครับ
ใครที่อยากจะพัฒนาควายเผือกต้องบอกนะ
ตอนนี้อยู่วนาสุวรรณฟาร์มครับปทุมธานีครับ
ต้องบอ
อืม
ตอนนี้ครับมามีซุปตาซุปตาหลายตัวเลยครับอยู่ที่นั่นทั้งหมดเลยครับ
กว่าท่านจะต้องหาพ่อพันธุ์ ที่เป็นควายเผือก
แบบพี่โก้เมืองเพชรอะไรเงี้ยอยู่ที่นั่นหมดเลยหลายๆตัวครับควาย
นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
เวลาเข้าสนามถ้าพันธุกรรมเป็นเผือกตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวด
เขาตังนี่ตอนตอนนั้นไปถ่ายรายการที่นิวเม็กซิโกแล้วเขาขอซื้อยี่สิบล้านบาทครับ
รุ่นพ่อ มาเรื่อยๆ
อืม
ผมได้ขายแล้วก็มีอีกตัวเป็นปูตินก็ตอนนี้ก็ถ่ายหนัง
ความละเมียดสีมันจะ มีความสวยงามออกสีชมพูกระน้อย
คือถ้าใครสนใจไปที่ฟาร์ม จะเจอเยอะเป็นพระเอกหนังเป็น
โอกาสจะชนะ
อืม
สูง
เบอร์โทรอะไรครับ
ถ่ายละคร
ใช่ครับนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับนี่คือแนวในการพัฒนาสายประกวด
เบอร์โทรก็เป็นของของของที่ฟาร์มพิมพ์เข้าเพจของวนาสุวรรณฟาร์มเลยครับ
แต่ท่านบอกว่า
อ๋อ
ผม
ปทุมธานีครับของพ่อเลี้ยงเจครับจะจะเจอที่นั่นจะรวมซุปตาไว้หมดเลยครับ
หนูมีควายเผือกแล้วแต่ชอบควายดำที่ใหญ่ๆก็แล้วแต่ท่านตัดสินใจ
รวมซุปตาจะถ่ายรายการอะไรคือไปที่นั่นเลยครับ
ไม่มีอะไรผิดทั้งนั้น
ครับผมครับอ่าก็เดี๋ยวท่าน